สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คนหน้านะคะ ชื่ออะไรลูกนาริต
นนาริตครับนาริต
ค่ะวันนี้เป็นวิดีโอพิเศษนะคะ เป็นวิดีโอนะคะ สัมภาษณ์ลูกชายนาฏเองนะคะ ตัวสูงมากเลย <laughs> สัมภาษณ์เขาเพราะว่าเขาเป็นครั้งแรกนะคะ ที่เขาได้ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ซึ่งมีความภูมิใจมาก รู้สึกยังไงบ้างคะ ได้ สี่จุดศูนย์ศูนย์
รู้สึก ดีใจมาก
ดีใจมากเลย เพราะว่าเขาเนี่ยค่อยๆไต่เต้าพัฒนาขึ้นมาจากปีที่แล้ว ปีที่แล้วมีการทำวิดีโอใช่ไหมคะ ว่าทำอย่างไรให้ได้เอ่อเรียนหนังสือให้ได้เกรดดีๆใช่ไหมคะ เกรด A ใช่ไหมคะ คราวนี้เป็นผลผลงานของเขาจริงๆนะคะ ปีที่แล้วเกรดเริ่มต้นแรกๆสุดเท่าไหร่อ่ะ
ตั้งแต่เริ่มเลยครับ
อืม ตั้งแต่เริ่มเลย
ตั้งแต่เริ่มก็คือสามจุดสองเลย
สามจุดสอง
แล้วก็ค่อยพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆแบบด้วยตนเอง
อืมพัฒนาขึ้น
แต่ตอนที่พัฒนามาจุดถึงที่แล้วมันก็เหลือสามจุดสามเอ้ยสามจุดเจ็ดอย่างเดียวเลยแต่ตอนที่แม่เขาเข้ามาช่วยครับตอนที่แม่เริ่มให้จินตนาการ
อ่าฮะ
ก่อนเข้าสอบให้จินตนาการว่าสอบง่ายมากแล้วพรุ่งนี้มาก็ประกาศได้ เอ ได้คะแนนดี
ใช่ คือการจินตนาการ
ครับแล้วก็เราก็เลยเริ่มพัฒนาก็คือปีก่อนก็ได้
ใช่
สามจุดแปด สามจุดเจ็ด แล้ว
อ่าฮะ
แล้วปีนี้ก็เลยมาได้ สี่จุดศูนย์ศูนย์ครับ
yes เมื่อวานเพิ่งรู้ผลนะคะ เมื่อวานสอบเสร็จแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยแม่ได้ สี่จุดศูนย์ รู้สึกภูมิใจในตัวลูกมากเลย ก็เลยต้องบอกว่าไม่ได้แล้ว เราต้องเอาวิดีโอมาแบ่งปันให้น้องๆ ในระหว่างที่เราตอนนั้นที่เกรดอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ระหว่างนั้นน่ะน้องเขาได้เกรดดีไปแล้ว คือได้ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ไปแล้วเนี่ย นาริรู้สึกยังไง
ก็ อิจฉานิดหน่อยครับเพราะว่าสมัยก่อนแม่เขาชอบชมน้องมาก แต
อิจฉานิดห่น่อย
เราก็สมัยก่อนอิจฉาแบบมากเลยไม่ค่อยชอบน้องเท่าไหร่ตอนนี้ก็ปล่อยน้องเขาไปน้องเขาก็ได้คะแนนดีก็ยินดีด้วยแต่เราก็เอาเวลานี้ก็ไปพัฒนาตัวเองแล้วก็โฟกัสเรื่องของตัวเองดีกว่า
ค่ะ ใช่ เอาเวลาไปพัฒนาตัวเองไปโฟกัสเรื่องตัวเองในระหว่างที่เรียนหนังสือทำยังไงคะ ในห้องเรียน
ก็ ตั้งใจเรียนนะครับแล้วก็ฟังครูไม่เข้าใจก็ถาม
อ่า ไม่เข้าใจก็ถาม
อย่ามาเครียดหรือไม่เข้าใจอะไรเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยไม่ใช่แบบนั้นต้องถามครูหรือถามเพื่อนข้างๆก็ได้
ใช่ใช่ ใช่
อ่านหนังสือทบทวนเองนะครับ
สำคัญที่ต้องถามนะคะ แล้วก็ต้องทบทวน แล้วก็ก่อนสอบทำยังไงบ้าง คุยกันอะไรกับเพื่อน เห็นติวสอบกันอยู่ค่อนข้างเยอะอยู่
ก็ ติวสอบให้เพื่อนมันต้องมีข้อดีอย่างเดียวเลยก็คือเพื่อนเขาก็ได้คะแนนดี เราก็ได้ทบทวนเองแล้วเข้าใจสิ่งต่างๆมากขึ้นด้วย
ใช่ ใช่ ยิ่งทบทวนยิ่งเข้าใจใช่ไหมคะ แล้วก่อนสอบมีท่าหนึ่งที่น่าสอนลูกไว้เป็นท่าอะไร เราน่าทำให้ดูหน่อยสิ
ถ้าซูเปอร์แมนโพสครับ
อย่างนี้ อ่า
ใช่สร้างเหมือนความมั่นใจด้วย
สร้างความมั่นใจ
ก่อนเข้าห้องสอบผมทำเพื่อนเขาก็งงว่าทำอะไรผมนั่งทำแบบนี้ แล้วก็หลับตาจินตนาการได้คะแนนดีแล้วเสร็จพรุ่งนี้กลับมาก็ได้เอครับ
อืม นะคะ นั่นคือสิ่งที่สิ่งที่เกิดขึ้น
รู้สึกมันง่าย
ซึ่งนะคะ อยากจะให้แต่ละคนเนี่ยถ้าเกิดว่าสามารถแบ่งปันได้เนี่ยจะได้แบ่งปันคราวนี้เกรดเนี่ยมันสำคัญมากขนาดไหน หรือว่าจริงๆมันอาจจะไม่ได้สำคัญมากก็ได้ในมุมมองของนาริศเป็นยังไงบ้างเกรดสำคัญยังไงคะ
สำหรับผมเกรดมันก็ไม่สำคัญมากขนาดนั้นผมมาคิดใหม่คือสมัยก่อนผมจะเครียดกับเกรดตลอดจะเจาะจงกับเกรดตลอดเลย
อืม อืม ใช่ค่ะ
ตอนได้สามจุดสองหรือได้คะแนนสอบดีก็จะอารมณ์เสียไม่ภูมิใจ
อืม อืมอ่าใช่
แต่ผมก็มาคิดใหม่ว่าเกรดก็คือเหมือนการแสดงว่าเราได้เข้าใจเรื่องนี้มากที่สุด
ใช่
เราก็แค่ต้องทำให้ดีที่สุดแล้วก็ทำให้พ่อแม่ภูมิใจก็ให้ได้สี่ก็ได้เอง
ค่ะ ใช่นั่นคือการเปลี่ยนความหมายนะคะ reframe ว่าเราให้ความหมายอะไรเกี่ยวกับเรื่องของเกรดใช่ไหมคะอ่าฮะแล้วมีอะไรอยากที่จะแนะนำน้องๆอีกบ้างน้องๆที่ดูว่าทำยังไง นะคะ
ก็ ถ้าสมมุติตอนที่ติวสอบกับเพื่อนไม่เข้าใจเขาว่าเพื่อนพวกนี้เขาอาจจะฉลาดเกินไปก็ ลองเปลี่ยนเพื่อนดูก็ได้เพราะบางครั้งการติวกับเพื่อนที่ เอ่อไม่ไม่เหมือนเดิมอาจจะทำให้เราพัฒนายิ่งขึ้นหรือเข้าใจสิ่งแปลกใหม่หรือแบบ
เข้าใจสิ่งแปลกใหม่
คนละคนละวิธีกันที่ทำให้เราเข้าใจแล้วก็เรียนรู้ได้มากกว่า
ได้แล้วการที่มีแม่เป็นโค้ชเนี่ยช่วยให้หนู มีเกรดดีขึ้นยังไงบ้าง
ก็ได้เรียนรู้เทคนิคที่จะ เปลี่ยนการคิดจากลบกลายเป็นบวกแล้วก็ฝึกจินตนาการให้ได้ในสิ่งดีๆ
สำคัญมากเลยนะคะจากการคิดลบให้เป็นบวกใช่ไหมคะมันส่งผลให้อย่างไรบ้าง
ก็เริ่มมีความสุขขึ้นแล้วก็
มีความสุข
ผ่อนคลายในการเรื่องเรียน
ผ่อนคลาย ใช่ใช่
ไม่ได้เคร่งครัดเครียดเหมือนสมัยก่อน
ใช่ ใช่ค่ะใช่นะคะตรงนี้นะคะน้องๆแต่ละคนเนี่ยเข้าใจว่าเกรดสำคัญแต่คนนี้เนี่ยทำยังไงให้ให้เรียนไปด้วยมีความสุขไปด้วยแล้วก็ทำเกรดได้ดีแล้วเมื่อผลงานมันค่อยๆค่อยๆพัฒนาขึ้นใช่ไหมคะเราก็มีการให้ความภูมิใจในตัวเองมากขึ้นนะคะ โอเคขอบคุณน้องนริศมากเลย
ครับ
นะคะแล้วเดี๋ยวต่อด้วยน้องสาวโอเคค่ะขอบคุณมากครับค่ะค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ แล้วขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะโค้ชนาฎนะคะอันนี้ลูกสาวคนที่สองนะอ่าเอานี้ค่ะ ที่ว่าเรียนหนังสือได้เกรดเฉลี่ย สี่จุดศูนย์ สาม ปีถูกต้องชื่ออะไรคะแนะนำหน่อยสิคะ
ชื่อมิว
ค่ะโอเคน้องมิวคะไหนลองบอกเคล็ดลับหน่อยสิคะว่าสามปีซ้อนอ่ะ สี่จุดศูนย์ศูนย์ นะคะมีเคล็ดลับอะไรที่จะบอก แต่ละคนบ้างคะ
ก่อนสอบก็ให้ติวเยอะๆ แล้วก็ติวให้เข้าใจไม่ใช่เอาแต่จำอย่างเดียว เพราะเวลาถ้าเขาถามคำถามที่มันต้องใช้
อืม
logic ถ้าจำอย่างเดียวหรือท่องอย่างเดียวมันก็ช่วยอะไรไม่ได้
คำถาม logic แสดงว่าต้องใช้ความเข้าใจ ใช่ไหมคะในห้องเรียนหนูเรียนยังไงคะ
ก็เวลาครูสอนอะไรครูเขาจะมาบอกให้นักเรียนทุกคนเขาจดจดทุกอย่างเอาไว้
จด
แต่คือเวลาจดคือครูบอกว่าอย่าจดให้มันเฉพาะทุกอย่างที่ครูพูด คือจดตามที่ตัวเองเข้าใจจดเพิ่มก็ได้จดจดแบบ explain เยอะๆต่อเลย
ใช่ คือน้องก็เรียนเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ คราวนี้คือเวลาจดเนี่ยที่เราเข้าใจจดเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยอะ
จดเป็นภาษาอังกฤษ
จดเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยใช่ไหมคะ โอเค ในระหว่างห้องเรียนคือตั้งใจเรียนใช่ไหมคะ อืม แล้วมีเพื่อนหลายคนที่มิวช่วย ช่วยติวเพื่อนยังไงบ้างอะ
ก็เวลาเขาบอกให้ติวก็คือเราก็ถือถือถือพวกคำถามว่าอย่างครูจะสอบอะไรประมาณนี้แล้วก็เราก็ถามเขาเขาก็ตอบตามที่เราต้องการที่คำตอบมันคืออะไร
แล้วเพื่อนๆล่ะ เห็นมีมีช่วยเพื่อนหลายคนมิวช่วยเพื่อนยังไงบ้างอะ
ช่วยเขาติวแล้วก็ช่วยบอกพวก basic อะไรพวกนี้
ช่วยบอกเบสิกใช่ไหม เวลากลับมาถึงที่บ้านน่ะ เวลาทำการบ้าน ใช้เวลานานไหมในการทำการบ้าน ใช้เวลากี่ชั่วโมงคะ
สองสามชั่วโมง
สองสามชั่วโมง ใช้เวลานานเพราะอะไรเอ่ย
เพราะว่าอยากให้ perfect
อยากให้ perfect ความหมายคือว่ายังไงคะ perfect
ถูกต้องสวยดีเรียบร้อย
ถูกต้องสวยดีเรียบร้อยใช่ค่ะ ผลงานที่เขาทำเรียบร้อยมากจริงๆ แล้วเวลาที่ไม่เข้าใจล่ะ ให้ใครช่วยบ้างคะ
ให้ป๊ากับแม่ช่วย
อ่า ให้ป๊าช่วยยังไงเอ่ยป๊าช่วยด้านไหน
ให้ช่วยพวกวิชาเลขให้ช่วยพวก formula ให้บอกหลักการแล้วเราค่อยไป plug in เลขแทน
แบบ plug in ไป apply ใช้ใช่ไหมคะ แล้วแม่ช่วยด้านไหนเอ่ย
ช่วยช่วยติวช่วยถามตอบ
ถามตอบ เวลามีการที่จะสอบใช่ไหมให้แม่ถาม ใช่ไหม แล้วหนูทำยังไง
เราก็ตอบตอนที่ถูกถาม
อืมใช่เราก็มาช่วยช่วยเหลือกันนะคะ เวลาทำการบ้านเขาจะมีวิธีการทำให้เขาผ่อนคลายยังไงเอ่ย
ฟังเพลงไปด้วย
ฟังเพลงไปด้วย เพราะอะไรคะ
เพราะว่าเวลาฟังเพลงหรือใส่หูฟังฟังเพลงไว้ด้วยคือเราจะจดจ่ออยู่กับเพลงแล้วก็เราก็ทำการบ้านไปด้วยคือใช้มือเขียนใช้มือทำการบ้านใช้สมองทำไปด้วยไม่มีอะไรมารบกวนจากข้างนอก
อ่าใช่ จะได้มีสมาธิใช่ไหม แล้วก็ก่อนสอบทำยังไงคะ อ่านหนังสือกี่วันก่อนสอบ ถ้าเป็นสอบใหญ่กับสอบเล็ก
ถ้าเป็นสอบเล็กหรือเป็น quiz ก็คือสอบก็คือติวสอบตอนเช้าหรือว่าก่อนเข้าสอบมันก็ติวกับเพื่อนแบบตอนเช้าหรือประมาณนั้นแต่ว่าถ้าสมมติเป็นพวก final หรือปลายภาคก็คือ
ค่ะ
ต้องติวหลายๆวันหลายๆขึ้นก่อนจะสอบจริงๆ
ใช่ค่ะใช่คราวนี้เมื่อทำการบ้านเสร็จหรือติวเสร็จเนี่ยแม่อนุญาตให้เล่นอะไรบ้าง
YouTube
<laughs> เล่น YouTube เล่นเล่นเล่นอะไรอีก
เกม
เล่นเกม ไอ จี ด้วยใช่ไหมคะแม่อนุญาตนะใช่ไหมคะเพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเขาใช่ไหมคะชีวิตประจำวันเด็กทุกคนเล่นกันใช่ไหมเพื่อนๆเล่นแล้วได้ประโยชน์อะไรจากการเล่นพวกนี้บ้างเอามาใช้ เล่นเสร็จแล้วสามารถมาช่วยให้เราเรียนหนังสือเก่งขึ้นได้ยังไงอ่ะ
ก็สนุก
นะสนุกใช่ไหม <laughs> อ่ามันสนุกนะโอเคแล้วมีอะไรเพิ่มเติมที่จะแนะนำไหมเวลาเรียนหนังสือตั้งใจเรียนแบบไหนดีคะ
ก็ตั้งใจเรียนก็ฟังสิ่งที่ครูพูดก็คือ เวลาครูสอนอะไรก็พยายามฟังครูให้ฟังครูสอนไม่ใช่ว่ามองหน้าต่างมองเพดานอะไรประมาณนี้
อืมคราวนี้เนี่ยยิ่งเรียนสูงขึ้นมันยิ่งยากขึ้นน่ะ แล้วเรากระบวนการของเราทำยังไงอะคะเพราะว่ามันยิ่งยากขึ้นแต่ยังสามารถรักษาเกรดสี่ได้อะทำยังไงเอ่ย
ก็หลักการนึงว่าตั้งใจเรียนจดโน้ตตามที่เข้าใจแล้วก็ติวสอบ
แล้วก็ติวสอบใช่ไหมคะผ่อนคลายสบายใจสบายสบาย นะจะเครียดดีไหมเนี่ย <laughs> เอ่อแล้ว เวลาเห็นมีการ เขาเรียกว่าวางแผนชีวิตวางแผนศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือว่าวางแผนวางแผนการทำการบ้านวางแผนการฝึกซ้อมเอ่อเพลงต่างๆฝึกซ้อมคริสต์มาสต่างๆที่วางแผนยังไง
ก็คือการบ้านของวันที่ถูกสั่งมาก็คือทำการบ้านที่ถูกสั่งมาวันนั้นที่เสร็จเลย
ให้เสร็จเลยเพื่อที่ว่า
วันอื่นจะได้ทำธุระอื่นต่อ
อ่าธุระอื่นก็คือเราไม่มีการผัดวันประกันพรุ่งคือว่าเราทำทันทีให้มันเสร็จเสร็จเวลาที่เหลือจะได้ไปทำอย่างอื่นได้ใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะวิธีการวางแผนของน้องยอดเยี่ยมมากเลยใครนำไปใช้ได้นะคะโอเคไหมมีอะไรเพิ่มเติมไหม <laughs> โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะน้องมิวขอบคุณค่ะ ค่ะก็นี่คือเคล็ดลับของ <laughs> นี่คือเคล็ดลับนะคะของเด็กสองคนแต่ละคนจะมีเคล็ดลับที่แตกต่างกันนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจนำไปใช้ได้นะคะเพื่อที่จะให้ลูกหลานเรานะคะเรียนหนังสืออย่างมีความสุขนะคะคือเราให้โอกาสเขาได้ฟังเพลงให้โอกาสเขาได้ได้ฟังมีเดียได้ได้ทำในสิ่งที่เขาชอบเพราะว่าเขาเมื่อเขาทำสิ่งที่เขาชอบใช่ไหมคะเสร็จเขาก็สามารถที่จะไปเรียนได้อย่างอย่างมีความสุขนะคะดีไหมคะโอเคค่ะไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะค่ะสวัสดีค่ะ